แม่นมากนะคะ ถูกจนว่าได้ซื้อบ้านสามหลัง แม่นอีหลีบ่เซียน
ครับผม
นั่น
ค่ะ
ของแท้ของแท้
ของแท้แม่นสม
ซื้อบ้านได้สามหลัง
แม่นสมคำลำลืออีหลี
ว่าล่ะ ที่นี่ว่าไล่ใส่เลยบ่ครับที่
บ้าน
ที่นี่ว่าไรใช่ครับผม ที่นี่ตั้งหากเด้อ
นี่
ครับ ที่นี่ต่างหาก
บ้านคือบ้านที่คือที่เนาะ
บ้านคือบ้านครับ ที่คือที่เพราะว่าบ้านกับที่เป็นคนละอย่าง
บ้านนี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผม
เซียนเตี้ย
เซียน
ครับผม
เตี้ย
เซียนเตี้ยนะคะ FC
มื้อนี้ขอบ้านน้ำจากหลังนี่เด้อเซียน
ครับ เอาไปเลยครับผม
อยากได้บ้านบ่พี่
อยากได้บ้าน
อยากได้บ้าน
เนาะ
เซียนเตี้ยนะคะเซียนเตี้ยขอนแก่น แม่นมากนะคะถูกจน ว่าได้ซื้อบ้านสามหลัง แม่นอีหลีบ่เซียน
ครับผม
นั่น
ค่ะ
ของแท้ของแท้
ของแท้แม่นสม
ซื้อบ้านได้สามหลัง
แม่นสมคำลำลืออีหลี
ว่าล่ะ ที่นี่ว่าไล่ใส่เลยบ่ครับที่
บ้าน
ที่นี่ว่าไรใช่ครับผม ที่นี่ตั้งหากเด้อ
นี่
ครับ ที่นี่ต่างหาก
บ้านคือบ้านที่คือที่เนาะ
บ้านคือบ้านครับ ที่คือที่เพราะว่าบ้านกับที่เป็นคนละอย่าง
บ้านนี่หลังละราคาหลายปานใดเนาะเซียน
ครับผม
หลังละจักล้าน
มันก็ ล้านหาเนี่ยนะครับ มันเป็นไอ้ เท่าเฮา เท่าเฮาสองหลังแล้วก็บ้านเดียวหลังหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ ผมบ้านเดียวเนี่ยประมาณ มันอยู่ในหมู่บ้านเนาะ2 ล้านกว่าบาท
จ้า
ถือจนได้ซื้อ
ครับผม
มาเป็นสูตรได้ซื้อบ้าน
บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ย้อนถือเลขนี่บ่เซียน
แม่นครับผม
ป้านพี่น้อง
ย้อนถึงเลข
แม่น
เจ๊ตังก็อยากได้อีกจักหลังอยู่หลังเก่ามันจะคือปวกกินไหม
บ่
แมน
เอานี่ดิน้ำเซียนเตี้ยนี่เด้
ป้าที่ตัวหลังเก้าปวกกินเนาะครับ
มันปวกมันกินแล้วแม่เซียน
นี่
ขอบ้านในเด้อเซียนเตี้ย
เอา
ถ้าแม่นว่าเฮาอยากได้บ้านหลังใหม่หรือว่าอยากรีโนเวทบ้านเฮาก็ต้องใช้เงินด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ใส่เงิน
นะคะ วันนี้สำหรับสูตรที่ว่าจังใดก็พิรัตคันเฮาอยาก
ได้บ้าน
ได้โชคก่อนเนาะมันจักสิมีเงินเฮ็ดเฮือน
ครับ
แมนแมนแมน
แม่นบ่
ครับผมการได้โชคมันก็ไม่มาหลายทางเนาะ
ค่ะ
มันก็มาหลายทางทั้งค้าขายแน่
อืม
ตัวเลขนี่ก็เป็นสูตรที่ว่า พื้นฐานใส่มาหลายปีแล้วนะครับผม
จ้า
ค่ะ
ในสูตรนี้ก็เขาแน่รุดแน่แต่ว่าส่วนมากกับเขานะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ค่ะ
เวลาซื้อเนี่ยมันก็แล้วแต่ดวงอีกแหละ
จ้า
นะครับผม ดวงจับถือตัวมันก็ ปังเลยนะครับผม
คนดวงดี
ครับ แน่นนะครับผม สำหรับนี่ก็เป็นแนวทางเนาะครับเป็นสูตร
เป็นสูตร
เฮ็ดไว้ตลอดชีพนะครับผม
รับเฉพาะตัวเองบ่ค่ะเฮ็ดจังได
ครับผมรับเฉพาะตัวเองนะครับผม เป็นสูตรที่ว่าใส่
ใช้ตลอดชีพบ่
ครับซื้อลอตเตอรี่มาเรื่อยนะครับผม ในสูตรนี้นะครับ
เขาเอิ้นว่าสูตรนี้มีรางวัลเนาะเซียนเนาะ
แมนนะครับผม
มีรางวัลจนได้บ้านจนได้รถได้ที่ดิน
ครับ ครับ
นะคะ
งวดใดคัน ฝันหรือว่า เหมือนกับเลขลอยมานี่ก็สิใส่หลายหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมบ่กันมันมาตรงกันนะครับผม แต่บางเที่ยก็ลอยมาก็มี นะครับ มาเบิ่งใส่กันก็ซื้อก็ถือ
เลขลอยมานี่
นะครับ
เคยถือบ่ค่ะได้จักตัว
เคยถือครับผมส่วนมากจะมา2ตัวนะครับผม
ลอยมาแค่สองตัวเท่านั้นแม่นบ่ค่ะ
ครับ 2ตัวแค่นั้นนะครับผม งวดมองหันก็ บ่ได้ซื้อแต่ว่าแฟน เพิ่นมากระซิบใส่หู
ค่ะ
เปลี่ยนกันเนาะเพิ่นมากระซิบใส่หูก็เลยได้ นะครับผม เด้อ
ตัวใดคะงวดวังหันเพิ่นให้
งวดมองหันเพิ่นมากระซิบใส่หูเรา64 ตัวเดียว
ตัวเดียวบ่
ครับผม
ป้าด
ป๊าด
เจ๊แดงนะบ่
แม่นครับผม ครับ ก็เลย
เว้า เว้าเลี้ยงแต่ละงวดนี่
ซื้อไปเลย ตอนแรกซื้อให้
จ้ะ
เงินเบิดก็เลยซื้อให้แค่
ค่ะ
200บัดนี้บ่น้ำใจอีกเอาอีกท่านว่า
เอาเท่าใดค่ะ
<laughs> เอาอีก
ได้เท่าใดวังหัน
ไปเติมอีก
500อีก
เอาไปเติมอีก
ครับผม
ตัว46เนี่ย
ครับโซซี่6อีก
500คูณ 500บ่
ก็เลยได้อีกนะครับผมงวดต่อไป
จังเลยเนาะ
ครับ คือว่า เหมือนกับภูมิอยู่บ้านนะครับ
ค่ะ
คันเพิ่นว่ามาหาเราก็มาหาผมนี่นะครับ
อื ม
นอนในเสืออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะบางเทื่อมันก็เครื่องรับเครื่องตื่นเหมือนกับมันจะลอยมานะครับสำหรับผมนะ
ค่ะ คือโดยส่วนตัวนี่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วสำหรับผู้ที่มาฟังในคลิปก็คือ
ครับ ครับ ครับ
ให้ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเซียนเนาะ
แมนครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
นะครับผม ก็เร็วๆนี้เพิ่นมากระซิบเล่า แต่ว่าผมเลขบ่ลอยมาแต่ว่ามากระซิบแฟนนะครับผม ครับมันก็เลยสิเป็นประมาณนี้
งวดนี้มากระซิบแล้วบ่ค่ะ
กะ งวดนี้ยังบ่มาครับผม เพราะว่าการกระซิบว่าเลขลอยมานี่เนาะครับผมเฮาก็ กำหนดบ่ได้ แล้วแต่เพิ่นสิมานะครับผมอันนี้คือเป็นความเชื่อนะครับผมบางเที่ยเฮาก็
แล้วแต่เพิ่นบ่
นั่งสวดมนต์สวดหยังอยู่บางเที่ยก็มา
กระซิบนี่เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ
แต่ว่าเป็นเสียง เราบอกแต่ว่าเสียงกระซิบซื่อๆนะครับผมเพราะว่าเรามั่นใจเราก็ใส่เลยจังซี่นะ
แต่ว่างวดนี้ยังบ่ได้เนาะ
ครับ ครับมื้อนี้ก็เลยได้มี ผลไม้มาซอยเบิกทรัพย์นะครับผมหรืออาจจะเป็นภูมิอยู่นี่ก็ได้
เพราะว่ามาบ่อยแม่นบ่ค่ะเราเคยมีโชคอยู่นี่พร้อม
นะครับ มาดูครับมาประจำนะครับ แมนครับผมเคยมาโชคมีโชคอยู่นี่
ค่ะ
มื้อนี้ก็เลยได้นำดอกไม้ครับพวงมาลัยมา
ไหว้ปู่
ไหว้ปู่นำนะครับผม
ค่ะ บัดนี้งวดนี้นี่คือ เซี
ครับ
ยนกับอัน ขอว่าจังใดค่ะขอตัวใดคือว่าขออยากได้หยังพิเศษบ่จากปู่นี่ไหมคะ
อ๋อก็ขอให้มีโชคมีลาภคือเก่านะครับเพราะว่า สมมุติว่าเฮามีโชคมีลาภตัวใดก็ได้ให้ไปเข้าฝันหรือว่าไปกระซิบบอก นะครับผม
มื้อนี้นี่เอาสูตรไปก่อนบ่คะหรือจังได
ครับมื้อนี้เอาสูตรไปก่อน
ตัวใดแน่นอค่ะ
ได้ขันจังใดจังใด กะให้เข้าสูตรนี่ละ จะเป็น 642ครับ
642ค่ะ
มีจักชุดครับเซียน
ครับ 2ชุดครับ3ตัวให้ไป2ชุดเนาะ
ครับสองตัวเหรอครับมีจักชุด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม6 4เสียให้ไปเตะ
ตัวเลขนะคะของเซียนเตี้ยนะคะ
อันนี้ 3 ตัวเป็น642กับ197
642 197
ครับ 197นะครับผม642กับ197ครับส่วน2 ตัวนะก็จะไปที่67นะครับผม
642
มีจับคู่ค่ะสองตัว
เดี๋ยวจะให้ไป สัก หาคู่กันแล้วกันเนาะ
อ่าคู่
ไม่ต้องออนไลน์หรอก
ค่ะ
เอาเน้นๆแคนๆบอกค่ะเซียน
นะครับผม เอา67กับ14
สองตัว67
ครับ41ครับผม
67
41
กับ41
ครับ97
อันนี้ค่ะ
97
ครับผมแล้วก็61ครับผม
61
ครับผม แค่นั้นละเนาะกบหาไป
ยังค่ะ
4ครับ
4อีก61 46ออกแล้วเป็น9 9 7เอาเป็น94กันแล้วกันครับผม
94
ครับผม94อันนี้สดๆดูจาก สูตร นะครับผม สูตรตลอดชีพเฮ็ดมาจะเป็นแบบนี้นะครับผม มีทุก <laughs>
สูตรตลอดชีพ
ครับผม
เน้นตัวใดคะเซียน
เน้น อยากเน้น ถ้าจะเน้นก็เน้น67กับ97นะครับผม
67 97 สองชุดนะครับเนาะ
ครับ แต่ว่ามัก1 41อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ครับผม41นี่ คิดว่ามาลาง
จ้ะ
<laughs>
สำหรับแนวทาง3ตัวครับ
สามตัวอันที่บอกเมื่อก็คือไอ้642กับ197ครับผม
ครับ ครับ
ทั้งสองคู่เลย
ครับผม อ๋อว่าเน้นบ่ครับ
ครับ
จ้ะ
เน้น97เอ้197ครับผม
197
ครับผม
จุดเน้นนะครับเนาะจะได้วงกลมให้
ชุดเน้น
FC เพิ่นนะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
แมนครับผม กับลองตามเบิ้งนะพี่น้อง
ครับ
ครับ ชุดนี้แต่ถ้ามีเสียงกระซิบกะ รอติดตามนะครับผมสายฝนเฮงๆกับ
จ้ะ
ผมฟ้าสายพารวยนะครับผม
เพิ่น
การติดตามแล้วก็ไปยังค่อยไปกระจายข่าวเนาะ
ส่วนมากเพิ่นมากระซิบทุกมืออยู่บ่ครับ
เพื่อว่าได้มา บ่ครับนานๆทีครับผม
นานๆที่นะครับ
นานๆทีของ เหมือนกับสิ่งมันเป็นอภินิหารเนี่ยเฮาบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมายามใด
ครับ
นะครับผม บางงวดก็มาบางงวดก็บ่มาจังซี่นะครับแต่ว่าคันเพิ่นมานี่ก็สิเป๊ะเด้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปลงพิมพ์
อ่ะลงพิมพ์ลงพิมพ์
แล้วละครับแล้วละ
เอาอั
ทำเวลานิดนึงนะคะเนาะ
นคัดลายมืองามๆนั่นหลับมันค่อยมา
ชัดเจนแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวดูตัวเลขชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อ๋อชัดเจน
เจนพี่น้อง
FC นะคะ อันนี้จะเป็น
ครับ
เซียนเตี้ย
ตัวเลขสูตรคิดคำนวณนะคะเซียน
ครับ สูตรคิดคำนวณแต่ว่า41นี่ย่านมากข้างล่างนะครับผมมาตะลุม
ครับ
อืม
นะครับผม
มาตะลุมมาตะลุม
41
เซียน
พี่น้อง
ครับผม
เตี้ย
แต่ว่า
คือโพดคือโพด
ตัว 97 197 นี่
โพดโพบ้านสามหลังพุ่น
มัก บน
ค่ะ
ชอบข้างบนนะครับผม
อืมจะเน้นไปที่บนเนาะ
ครับผม
ค่ะ เห็นชัดว่าพี่น้องแคปหน้าจอนะคะเป็นตัวเลขของเซียนเตี้ยนะคะ
แคนแคนอีหลีตัวนี้สูตรคำนวณเราบ่หลายตัว
แก่นๆ
แต่ย้อนเพิ่
ครับผม
สูตรคิดคำนวณนี่สูต
นได้บ้านสามหลังหรอ
ครับ
อัดแน่นๆอัด
รคิดออกมาแล้วได้บ้านได้รถได้ที่ดินได้เนาะ
มันมีสองชุดนะครับ
เที่ยวจักเที่ยวละน้อยๆ
เซียนเนาะ
ครับผม
ขอบคุณเซียนเตี้ยหลายๆจ้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม